คุณผู้ชมครับ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปีเป็นวันเอดส์โลกครับ วันนี้เราล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ จะชวนคุณผู้ชมครับไปดูโมเดลเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาของโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมที่จังหวัดลำปาง ที่เขาทำต่อเนื่องมานานกว่า สิบ ปีแล้ว เพื่อเป็นการสร้างเกราะให้กับเด็กๆ มีความรู้เรื่องเพศที่เหมาะสมกับช่วงวัย และแก้ปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พร้อม และนี่คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศการเรียนรู้ของเด็กๆครับ
แล้วก็จะมีหน้าอกค่ะ แล้วก็มีขนค่ะ ตรง ที่รับค่ะ แล้วก็ที่เปิดเผยด้วยค่ะ แล้วก็จะมีทรงผมค่ะ แผลเป็นค่ะ บุคลิกด้วยค่ะ แล้วก็อารมณ์ค่ะ
ข้อกังวลต่อความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์
แบบว่า อารมณ์ฉุนเฉียวแบบว่า
และการทำความเข้าใจในข้อแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา ตามหลักสูตรจริยศึกษาบูรณาการของโรงเรียนเสริมงามวิทยาคม อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง
เรียนนะคะ มาอธิบายนะคะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ
เด็กนักเรียนทุกช่วงชั้น จะได้เรียนรู้ในเรื่องเพศศึกษาที่เหมาะสมกับช่วงวัย สร้างความเข้าใจต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านจิตใจและร่างกาย ซึ่งบางเรื่องไม่กล้าถามพ่อแม่
เวลาเราได้อยู่กับเพื่อนนะครับ เราก็จะได้เห็นความแตกต่างที่เหมือนกันกับเพื่อนครับ เช่นแบบเรื่องเพศเรื่องสิ่งที่เกิดกับตัวเราที่เราไม่กล้าปรึกษากับครอบครัวครับ พอเราได้คุยกับเพื่อนได้ปรึกษากับเพื่อนก็ทำให้เราเข้าใจและได้รู้ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันครับทำให้เราได้แบบ มีการพัฒนาตัวเองขึ้นครับ
พอมาเรียนรู้ในโรงเรียนนะคะ ครูก็จะคอยบอกเสมอว่า การมีเพศสัมพันธ์ไม่ผิดค่ะ เมื่อเรามีในวัยที่เราพร้อมแล้วค่ะ เมื่อเรามีเพศสัมพันธ์เราก็ควรป้องกัน เพราะว่า ถ้าเราท้องขึ้นมาหรือว่าเป็นอะไรขึ้นมาค่ะ คนที่เสียใจที่สุดไม่ใช่เรานะคะ แต่จะเป็นพ่อกับแม่ค่ะ เพราะว่าส่วนมากเด็กอะค่ะ ก็ไม่กล้านำไปปรึกษาพ่อกับแม่เพราะกลัวจะโดนดุด้วยค่ะ
ตาล คืนนี้ค้างที่บ้านต้นนะ พอดีแม่ต้นไม่อยู่บ้านน่ะ
เพศวิถีศึกษาโรงเรียนเสริมงามวิทยาคม ยังขยายผลสู่เครือข่ายโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง
เก็บไว้ในห้องน่ะ
ด้วยการนำห้องสมุดเพศวิถีศึกษาเคลื่อนที่
ตาลขึ้นไปดูที่ห้องไหม ส่วนตาลจะไม่ทำให้ตาลเสียหาย
และละครหุ่นเรื่อง รักจริงรอได้ ไปแสดงให้เพื่อนต่างโรงเรียนได้รับชม เพื่อชวนตั้งคำถาม
ต้นเข้าใจตาลล่ะ ต่อไปนี้ต้นจะไม่โน้มเล้าให้ตาล
ถึงความรักในวัยรุ่น รณรงค์การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยเรียน และป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะโรคเอดส์
ก็เด็กก็จะเข้าใจ เรื่องของผู้ป่วยเอดส์ว่าจริงๆการการเกิดโรคเอดส์นั้นจะว่าเกิดง่ายก็ง่ายจะว่าเกิดยากก็ยากถ้าเรารู้จักวางตัวให้ถูกต้องตามแบบตามตามหลักการของตามแบบของวัยรุ่นที่ถูกต้องนะคะ คือเรื่องของการ มีเพศสัมพันธ์ ที่เหมาะสมและรู้จักป้องกันตัวเอง
วันนี้เรามีหลักสูตรจริยศึกษา ซึ่งบูรณาการทุกส่วนเอามาเป็นหลักสูตรของโรงเรียนนะครับ เพื่อเอามาใช้ ประกอบด้วยโรงเรียนคุณธรรมหลักเศรษฐกิจพอเพียง และสิ่งสำคัญคือเพศวิถีที่เรานำมาสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรจริยศึกษา ซึ่งโรงเรียนเราเป็นหลักสูตรของท้องถิ่นเป็นหลักสูตรของโรงเรียนเลยครับ
กว่า สิบสาม ปีของหลักสูตรเพศศึกษาที่ช่วยแก้ปัญหาหลายด้านได้อย่างเป็นรูปธรรม ทำให้โรงเรียนเสริมงามวิทยาคมได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและเป็นโรงเรียนดีเด่นด้านการป้องกันโรคเอดส์ในสถานศึกษา ล่าสุดยังได้รับรางวัลสถาบันการศึกษาดีเด่นระดับชาติในงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลกครั้งที่ ยี่สิบเก้า วันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ โดยคณะครูยืนยันจะพัฒนาหลักสูตรเพศวิถีศึกษาให้เท่าทันสังคมเพื่อสร้างเกราะคุ้มครองให้กับนักเรียนและเยาวชนในอำเภอเสริมงามต่อไป พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ไทย พี บี เอส รายงาน
คือถ้าไปดูเรื่องของสถิติผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในบ้านเราอาจจะไม่ได้มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นหรือว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าตัวเลขของคนที่ท้องไม่พร้อมนี่แหละครับที่ดูแล้วค่อนข้างน่าเป็นห่วง มีข้อมูลจากกรมอนามัยนะครับที่พบว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีการล็อกดาวน์ตัวเลขของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์หรือว่าท้องไม่พร้อมเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ